สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักสู่สุคนกับผมช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ พาพี่น้องนะครับมาเบิง นะครับ หน้าเวทีครับพี่น้องทางเขาทางมาต้านทำบุญครับผมมาแต่ทำบุญนะครับคนหลาย หลายพี่น้อง ฟังเสียงผมหลวดหลายปานใด
เอา
มาแต่ทำบุญครับกับแม่จิน
สวัสดีค่ะ
นะครับ ครับ นะครับทำบุญแล้วก็พาพี่น้อง
เขาล้างเวทีปะนี่
นะครับย่างมาเบิ่งด้านหน้าเวทีคนหลายแห้งพี่น้องไป ไปเบิ่ง
ค่ายทหารในคือรอแท้
ใช่
นี่
ไทยทหารเนี่ยคือรอแต่ปะนะใช่ล่ะใช่ล่ะ
นี่เป็นทหารกับตำรวจตัวนี้
ปาดนี่บ่ รถชะอ่อนทหารกับตำรวจเพิ่นไป
พี่
ย่าง ปาดคนแม่ พี่น้อง
ตอนนี้เพิ่ง1 ทุ่มนะคะ
ตอนนี้ทุ่มกว่าๆครับพี่น้องทุ่มครึ่ง นะครับ
จะว่า มืดแล้วบ่เห็นกันแล้ว
คนมืดฝ่ามืดดินใต้ยมองกันทำบุญกันหลายครับพี่น้องครับเบียดกันว่าสัน นะครับอยู่โบสถ์นะครับ คนทำบุญครั้งอีหลีมือนี่ นะครับ พี่น้อง สนามกว้างๆนะครับ บ่มีหมองสิอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย น้องคนหลายแห้งครับพี่น้องครับ วันนี้อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ ที่ว่าเย็นสบายพอดีพอดีแต่ว่าดึกๆมาบ่เนี่ย นะครับ
ได้ซื้อแนวก็เนี่ยก็แล้วเท่าไหร่ยาย
ผ่านบ่ บ่ผ่าน
จาง
น้ำจิ้มบ่แซ่บ คนหลายครับพี่น้องคนหลายพี่น้อง นะครับทางสปป.ลาวก็มาหลายนะครับ เพราะว่าโดนๆมาทางนี้เถื่อ นะครับ แต่เบิ่งคนสิเบิ่งหมอลำมื้อนี้ อาญะยามมื้อเช้าสิหลาย คือเก่าเพราะว่าพี่น้องลาวหลาย
เจอลากกับคนหลาย
พี่น้อง แม่น นะครับเตยล่าก็สิหลาย นะครับ คือมืออยู่อันมมสไหมสารคามไหม เตยล่าไหม พี่ต้องไม่รุ่น เต็มหน้าเวทีอยู่เนาะ ฮะ
นี่หว่าเด็ด
จักแล้ว มาแล้วไป ว่า เฮาบ่ทันได้เห็นเนาะเฮามาแต่ทำบุญ
บ่ทั้งเวทีแม่ก็บ่เห็น
ถ้าได้ขึ้นแล้ววะ
คนอยู่ไสคน
ลองอยู่ข้างล่างอยู่ โอ้คนหลายแล้วครับพี่น้องตะปูสาดก็บ่มีหม่องปูแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปแล้วอีหลาออกมาแล้วพี่น้องนี่ออกมาแล้ว เบิ่งอีหลาขึ้นมาพี่น้องเสียงได้บัดลุกบึ้มได้บัดนี้ ลุกแล้วครับพี่น้องเริ่มลุกแล้ว ไปแล้วลุกไปแล้วครับพี่น้องลุกไปแล้วครับ ลุกไปแล้วลุกไปแล้วพี่น้องลุกแล้วลุกแล้ว พุ่นล่ะพุ่นล่ะลังมาแล้วพุ่นล่ะ ไปแล้วบัดนี้ เห็นผู้หนึ่งลุกก็ลุกนำกันบัดนี้ครับพี่น้อง เต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้องเต็มหน้าเวทีแล้วครับ สวัสดีครับ
พ่อยายต้น
โอ้ย
เพียงล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี
อยู่สอดแจ้งบ่
FC นำเขา
เต็มหน้าเวทีแล้วครับพี่น้องครับ พอตะอีหลามากอะลุกเต็มหน้าเวทีแล้ว
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง
สวัสดีเนาะพี่น้องครับ
พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีห พอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลงบ่าวให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้ฝัน มาลัง หัน
โอ้ยก็สิดังดีโพด
ขออนุญาตไปยังกองอำนวยการด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ทางทีมงานขออนุญาตทดสอบเครื่องเสียงทดสอบลายดนตรี
ออกพรรษาน้ำตาหล่นค่ะ
สุดยอดครับ ผู้ใดนั่งใจตู้ลำโพงดังตึ๊บ ตำหัวใจตึ๊บหมดละ
จ้าไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้าล่ะ อันนี้ก่อนนะ
เสียนนท์
พาดพยุด
วันนี้เราเริ่มทำการแสดง4 ทุ่มนะครับ
พ่อ
เพราะว่าพอได้คนทำบุญก่อนนะครับ คนหลายแล้วพี่น้อง หลายแห่งหลายแห่งมัน
สาธุ เมื่อแรกเขาก็ที่สาธุอยู่นี่มันขึ้นแล้วเจ้า
จุ๊บไหมจุ๊บไหมจุ๊บไหม บ่จื้อ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ำให้ ผู้บ่าวเมืองหนองคายอายสังลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสังลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหัวใจ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจเป็นพ่อภาษาวันสงกรานต์เดือนเพ็ญ
ขอบคุณการติดตามครับพี่น้องครับ
ที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไปพาไปดำนาเบิ่งหมอลำที่บ้านพอชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์
เบิ่งคนครับพี่น้องคนหลายหลาย ยอดครับ